ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอดีลพลิกลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าเอกิติเก้หลังเชลซีสะดุดก่อนเดดไลน์แรกลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีในการไล่ล่าตัวฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงตัวเก่งของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อเชลซีคู่แข่งแย่งลายเซ็นดูเหมือนจะชะลอการเดินหน้าในดีลนี้ก่อนเส้นตายแรกของตลาดนักเตะจะปิดลง ตามรายงานจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กแห่งสกายเยอรมนีระบุว่าเชลซียังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับแฟรงก์เฟิร์ตได้และตัดสินใจชะลอการเจรจาไปจนกว่าจะพ้นช่วงการแข่งขันฟุตบอลสโมสรโลกที่กำลังจะเริ่มขึ้นโดยสโมสรที่เข้าร่วมรายการจะต้องลงทะเบียนนักเตะใหม่ภายในเวลา 19 นาฬิกาของวันนี้เชลซียังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการและแม้อาจจะกลับมาเดินหน้าดีลอีกครั้งหลังตลาดเปิดรอบใหม่ในวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงเส้นตายวันที่ 1 กันยายนแต่ช่องว่างที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเร่งเครื่องปาดหน้าได้แฟรงก์เฟิร์ตตั้งค่าตัวของแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไว้ที่ราว 100 ล้านยูโรหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาล 2024-2025 ด้วยการยิงไป 15 ประตูจาก 33 นัดในบุนเดสลีกาขณะเดียวกันเชลซีเพิ่งเซ็นสัญญากับลีอัมเดลาฟกองหน้าดาวรุ่งจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ซึ่งอาจทำให้ทีมของเอนโซมาเรสกาลังเลที่จะลงทุนก้อนโตอีกครั้งในตลาดเดียวกันฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ยังคงพิจารณาการเสริมทัพในแนวรุกโดยอนาคตของดาวินนูนเยสและเฟเดริโกเคียซ่ายังไม่แน่นอนทั้งคู่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมและนั่นอาจเปิดทางให้หงแดงเร่งปิดดีลเอกิติเก้ได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้สโมสรยังคงเดินหน้าเจรจาคว้าตัวฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์เนื้อหอมจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอีกด้วยซึ่งสะท้อนว่าการเปลี่ยนถ่ายภายใต้กุนซือใหม่อาร์เนอร์ สล็อตกำลังจะนำมาซึ่งแนวรุกโฉมใหม่ที่น่าจับตาในถิ่นแอนฟิลด์ฤดูกาลหน้า ซิเมโอเน่ยอมรับไม่แปลกใจหากลิเวอร์พูลอยากได้อัลวาเรสชี้ชัดจะอยู่ได้ต้องทำให้เขามีความสุขดิเอโก้ ซิเมโอเน่เฮดโค้ชแอตเลติโกมาดริดออกมายอมรับตามตรงว่าไม่แปลกใจหากลิเวอร์พูลหรือทีมระดับท็อปของยุโรปจะต้องการคว้าตัวฮูเลียนอัลวาเรสไปร่วมทีมหลังโชว์ฟอร์มเด่นในฤดูกาลแรกกับปราหมีกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 25 ปีเพิ่งย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว 81.5 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก่อนจะระเบิดผลงานยิงไป 29 ประตูจาก 54 นัดในฤดูกาล 2024-2025 ช่วยทีมจบอันดับ 3 ในลาลิก้าเข้าถึงรอบรองโกปาเดเลและตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างน่ากังขาในการดวลจุดโทษกับเรอัลมาดริด ฟอร์มอันร้อนแรงของเขาทำให้มีข่าวว่าอาจกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยมีทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลแสดงความสนใจในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ซึ่งทั้งสองทีมต่างมองหาคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้ซิเมโอเน่ได้กล่าวถึงสถานการณ์นี้กับลานาซิออน โดยพูดถึงความยอดเยี่ยมของลูกทีมรายนี้ พร้อมทั้งระบุชัดว่าหลายทีมใหญ่รวมถึงลิเวอร์พูลต่างก็ต้องการตัวอัลวาเรส ทุกอย่างมันสมเหตุสมผลผมไม่แปลกใจเลย ซิเมโอเน่กล่าว ฮูเลียนอายุ 25 ปี เขาเป็นนักเตะพิเศษ มีความกระหายมุ่งมั่นถ่อมตัวขยันยิงประตูได้ และมีคุณภาพระดับท็อป แล้วจะมีใครไม่อยากได้เขาล่ะ บาร์เซโลนา เปแอสเช อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล สโมสรระดับท็อปย่อมอยากได้เขาทั้งนั้น แม้จะเปิดกว้างถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีม แต่เฮดโค้ชของแอตเลติโกก็เน้นย้ำว่าทีมจำเป็นต้องรักษาแข้งคนนี้เอาไว้ พร้อมระบุว่าหัวใจสำคัญคือทำให้เขามีความสุขสำหรับแฟนแอตเลติโกมันควรเป็นความภาคภูมิใจนะ ที่ทุกคนอยากได้เขา เพราะเขาเป็นของเรา และในเมื่อเขาเป็นของเราเราก็ต้องดูแลเขาทำให้เขามีความสุข แล้วเขาจะมีความสุขได้ยังไงก็ต้องชนะไง และถ้าไปถึงจุดนั้นทุกคนในทีมต้องทุ่ม 110% ไม่ใช่แค่เพื่อเขาแต่เพื่อทุกคน ทั้งนี้อัลวาเรสเคยตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนย้ายออกจากแมนซิตี้แต่สุดท้ายเลือกย้ายไปสเปนแทนก่อนที่ในปัจจุบันข่าวลือจะกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะภายใต้การนำของกุนซือใหม่อาร์เนอร์ สล็อตที่ต้องการเสริมแนวรุกให้แกร่งยิ่งขึ้นในฤดูกาลแรกของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ เจมส์เพียร์สจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ทำการติดต่อไปหาเจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับเปปินลินเดอร์และเขาได้รับคำบอกเล่าถึงความมหัศจรรย์และความเก่งกาจของเป๊ปลินเดอร์ในเชิงบวกเกี่ยวกับผลงานของเขาที่ช่วยให้สโมสรลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคลับเวิลด์คัพ FA คัพคาราบาวคัพ2สมัยเป๊ปลินเดอร์เองก็ได้ทำการติดต่อไปหาคล็อปเพื่อบอกว่าเขากำลังตัดสินใจรับงานเป็นผู้ช่วยของเป๊ปที่แมนซิตี้และเขายังแสดงความเคารพต่ออาร์เนอร์ด้วยในการติดต่อไปหาเขาเช่นกันก่อนหน้านี้เมื่อแมนซิตี้เดินทางไปสนามเซนต์แมรี่เพื่อทำการแข่งขันกับเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้พูดคุยกับอดัม ลาลาน่าอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลเพื่อถามความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับเป๊ปลินเดอร์อีกด้วย โดมินิก โซโบสไลเรียนรู้จากความผิดพลาดในปีแรกกับลิเวอร์พูลก่อนเตรียมรับบทบาทใหม่ในซีซั่นถัดไป ดีเอ็กโคเดินหน้าต่อการประเมินผลงานนักเตะช่วงปลายฤดูกาลโดยในครั้งนี้เป็นคิวของโดมินิก โซโบสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีที่ตอบแทนความไว้วางใจของลิเวอร์พูลด้วยผลงานในสนามอันยอดเยี่ยมโซโบสไลออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาเคยทำพลาดในฤดูกาลแรกกับหงส์แดงและไม่ลังเลที่จะประกาศเป้าหมายใหม่ในฤดูกาลถัดมาปีที่แล้วผมพูดถึงเรื่องแชมป์มากเกินไปแม้เราจะได้มา1ถ้วยและมีลุ้นถึงช่วงท้ายๆของฤดูกาลแต่ปีนี้ผมจะไปทีละเกมแข้งวัย 24 ปีกล่าวอย่างมีวุฒิภาวะ ทัศนคติที่โฟกัสแบบนี้ช่วยส่งผลดีต่อทั้งตัวนักเตะและทีม เมื่อลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อาร์เนอร์ สล็อตผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ได้สำเร็จ แม้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลโซโบสไลจะเริ่มแสดงอาการล้าเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆ แต่เขายังคงเป็นกำลังหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อได้บทบาทชัดเจนในระบบ 4-2-3-1 ที่สล็อตเลือกใช้ ซึ่งเขาต้องแย่งตำแหน่งหมายเลข 10 กับฮาวิเอลเลียตแม้เคยถูกทดลองใช้งานในตำแหน่งกองกลางตัวรับช่วงปรีซีซั่น แต่โซโบสไลก็สามารถคว้าตำแหน่งตัวรุกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามกับอิปสวิชทาวน์ซึ่งเขาจ่ายให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำประตูได้ อีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 ยิ่งตอกย้ำบทบาทตัวจริงของเขา โดยซีซั่นนี้เขาลงเล่นครบทั้ง 36 นัดในพรีเมียร์ลีกที่ฟิตพร้อม โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 29 นัด โซโบสไลตอบสนองต่อความคาดหวังของสล็อตได้อย่างดียิงได้ 1 ประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ชนะเอซีมิลาน 3-1 และจบฤดูกาลด้วยผลงาน 8 ประตู 9 แอสซิสต์รวมถึงผลงานเด่นใน 5 เกมสุดท้าย แม้จะมีบางช่วงที่เขาดูหมดแรงโดยเฉพาะในเกมแพ้ฟูแล่ม แต่ฟอร์มการเล่นในเกมถล่มสเปอร์ 6-3 และเกมชนะแมนซิตี้ 2-0 ที่เขารับบทเป็น false nine ร่วมกับเคอร์ติสโจนนั้น ถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ ในเกมรองสุดท้ายที่พบกับไบรตันโซโบสไลถูกขยับลงไปเล่นลึกกว่าเดิม ซึ่งอาจเป็นสัญญาณถึงบทบาทใหม่ในฤดูกาลหน้า หากลิเวอร์พูลได้ตัวฟลอเรียนเวียสจากเลเวอร์เซนมารับตำแหน่งเบอร์ 10 ตัวหลัก อย่างไรก็ตามความสารพัดประโยชน์ของโซโบสไลซึ่งสามารถเล่นได้ครบทั้ง 3 ตำแหน่งในแดนกลาง จะยังคงเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าของลิเวอร์พูลในซีซั่นที่น่าจะวุ่นวายอีกครั้งของพวกเขา หมดลุ้นเอเย่นยืนยันเดิร์กเขาไม่ใช่ตัวเลือกนั่งมือขวาสล็อตที่ลิเวอร์พูลความหวังของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยากเห็นอดีตขวัญใจอย่างเดิร์กเขากลับมารับบทบาทในสตาฟโค้ชต้องหมดลงเสียแล้ว หลังร็อบแยนเซ่นเอเย่นของอดีตกองหน้าดัตช์ยืนยันชัดว่าเขาจะไม่เป็นหนึ่งในผู้ช่วยของอาร์เนอร์สล็อตในถิ่นแอนฟิลด์ฤดูกาลหน้าหลังจากจอห์นไฮติงกาอดีตผู้ช่วยโค้ชตัดสินใจอำลาทีมเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมเพื่อไปรับงานคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทางลิเวอร์พูลจึงอยู่ระหว่างพิจารณารายชื่อผู้ที่จะเข้ามาแทนตำแหน่งสำคัญนี้ก่อนที่ทีมจะกลับมาเก็บตัวช่วงปรีซีซั่นต้นเดือนกรกฎาคมอย่างไรก็ตามชื่อของเขาที่เคยตกเป็นข่าวก็ถูกตัดออกจากลิสต์เรียบร้อยแล้วไม่ใช่เดิร์กแน่นอนผู้ช่วยโค้ชจะเป็นคนอื่นแยนเซ่นกล่าวผ่านพอดแคสต์เคปแจนเซ่นเอ็ดมอนกริปมันคงยอดเยี่ยมมากถ้าเขาได้กลับไปลิเวอร์พูลเดิร์กคงดีใจมากแน่ๆตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชที่นั่นถือว่าเป็นระดับสูงจริงๆปัจจุบันเดิร์กเขารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเบียร์ช็อตในลีกเบลเยียมแต่มีแนวโน้มว่าจะอำลาทีมหลังจากพาทีมตกชั้นจากจูเบแลโปรลีกในฤดูกาลล่าสุดขณะเดียวกันตัวเต็งที่มีชื่ออยู่ในข่ายตำแหน่งนี้ได้แก่มาริโนปูซิตอดีตผู้ช่วยของสล็อตทั้งที่อาเซตอัลมาและเฟยนูร์ดซึ่งเพิ่งแยกทางกับชักตาโดเน็ตหลังพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในยูเครนเมื่อฤดูกาล 2023-2024 เอเตียนเรเนนผู้ช่วยโค้ชเฟเยนูร์ดคนปัจจุบันที่เคยเกือบย้ายตามสล็อตมาลิเวอร์พูลตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อน แต่ติดปัญหาเรื่อง Work Permit แม้จะไม่มีเขาในทีมงานแต่การเสริมทัพด้านสตาฟของลิเวอร์พูลภายใต้ยุคของอาร์เนอร์ สล็อตยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อเตรียมความพร้อมสูงสุดก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ อาร์เนอร์ สล็อตปรากฏตัวที่อีบิซ่าอีกครั้งแฟนบอลบอกว่าเขาเป็นคนสเกาเซอร์ สล็อตถูกถ่ายภาพขณะที่อยู่กับดีเจชาวดัตช์บนเกาะสเปน อาร์เนอร์ สล็อตได้รับคำชมว่าเป็นฮีโร่ขณะที่เขากลับไปที่อีบิซ่ากุนซือของลิเวอร์พูลคนนี้ได้รับความรักจากแฟนบอลอย่างรวดเร็วหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ด้วยชัยชนะ 5-1 เหนือท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อปลายเดือนเมษายนหลังจากนั้นผู้จัดการทีมก็ได้ใช้โอกาสไปเที่ยวที่เกาะบาลอริกอย่างอีบิซ่า ในโพสต์ต่างๆบนโซเชียลมีเดียสล็อตถูกต้อนรับขึ้นเวทีโอเชียนบีชโดยมีเพลง We Are the Champion ของวงควีนเล่นอยู่ขณะกลุ่มผู้หญิงถือป้ายคำว่าแชมเปี้ยน เวนลิงเกอร์เจ้าของคลับยังโพสต์ภาพของเขากับสล็อตบนอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Caption this #YNWA พร้อมอีโมจิรูปหัวใจและปรบมือเขายังโพสต์วิดีโอที่เห็นกุนซือลิเวอร์พูลเดินไปที่บูธดีเจพร้อมแคปชั่นว่าไม่มีคำพูดอะไรเลยวันสุดยอดมากสล็อตกลับไปสเปนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวานนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลคริสวิลเลียมแชร์ภาพของสล็อตบนทวิตเตอร์ร่วมกับดีเจชาวดัตช์อีกคนอาร์มินแวนบูเรนซึ่งเป็นดีเจและโปรดิวเซอร์ที่ได้รับรางวัลมากมายและเคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในสาขา Best Dance Recording สำหรับเพลง This Is What It Feels Like ที่ร่วมร้องกับเทปโปกาที อาร์มินเริ่มจัดงานแสดงในฤดูร้อนบนเกาะนี้ด้วยเซตเพลงนาน 6 ชั่วโมงที่สถานที่ริมชายหาดอูชัวอีบิซ่าตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ